MTS Capital เปลี่ยนคะแนนของคุณให้เป็นทองจริง กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ Go Trader เทรดแหลกแจกทอง 2022 ง่ายๆ เพียงสะสมคะแนนครบจากการเทรดทั้งในและต่างประเทศ รับทองจริง แลกทองได้ไม่อั้น ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2565 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 027707799
สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smart Gold by MTS Gold นะครับ รายการที่ท่านจะได้รับทราบแนวโน้มทิศทางราคาทองคำจากนักวิเคราะห์ของ MTS นะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำค่อนข้างที่จะสวิงตัวค่อนข้างมากนะครับ โดยมีการลงไปทำโลแถว 1,828 เหรียญนะครับ ก่อนที่จะดีดกลับขึ้นมาไปทำไฮแถวบริเวณ 1,872 เหรียญ ก่อนที่จะกลับมาปิดแถวบริเวณ 1,850 เหรียญนะครับ แล้วในสัปดาห์นี้นะครับ ราคาทองคำจะมีทิศทางอย่างไรนะครับ จะกลับลงไปข้างล่างอีกไหม หรือจะกลับขึ้นไป 1,900 เหรียญ ขณะนี้เราอยู่กับนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริแล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุน ในทองคำผ่าน MTS Gold แม่ทองสุขผู้นำการลงทุนในทองคำของไทย และเป็นผู้นำการนำเข้าส่งออกทองคำทั้งในระบบ physical 94 ตัวจากสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นยอดนิยมของคนไทย รวมทั้งทอง 96.5 ซึ่งมีโรงงานผลิตทองแท่งที่ได้มาตรฐานโลก โรงงานเรามีขนาดใหญ่ ที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้และมี productivity หรือมีการผลิต ทองคำแท่งได้ถึงวันละ กว่า 500 ถึง 800 กิโล และสามารถสกัดทองคำให้บริสุทธิ์ได้ วันละกว่า 300 ถึง 500 กิโลต่อวัน บริสุทธิ์แค่ไหนก็ต้องบอกว่าได้รับการยอมรับ จาก refinery ใหญ่ๆในระดับโลก ทั้งหมดเลย คือผลิตได้เป็นทอง 99.99 สำหรับ ราคาทองคำ ในตลาดโลกของเช้า วันจันทร์นั้น กลับ ลดลงเมื่อเทียบกับสัปดาห์ที่แล้วที่ ปรับตัวสูงขึ้นมาโดยตลอด โดยในคืนวันศุกร์ ราคาร่วงลงมาอย่างมากประมาณ 20 เหรียญ หลังจากที่ขึ้นไปทำจุดสูงสุดบริเวณ 1,975 เหรียญ จะมีการประชุมของเฟดในสัปดาห์หน้าประมาณวันที่ 14 มิถุนายน ซึ่งแน่นอนก็คงจะขึ้นดอกเบี้ยประมาณ 0.5% ตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐอเมริกาที่ออกมา ดีขึ้นครับ โดย ตัวเลขก็แข็งแกร่งขึ้น บ้างเล็กน้อย หลังจากที่ตัวเลขบางตัวเลขนั้น ที่ผ่านมาในช่วง 2 สัปดาห์ การผลิตรู้สึกจะอ่อนลงมาบ้าง แต่พอการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่ออกมาในวันศุกร์ดีขึ้น รวมทั้งอัตราการว่างงานอยู่ที่ระดับ 3.6% เช่นเดิม ก็ส่งผลให้อัตราค่าเงินดอลลาร์ในรูปของ dollar index นั้นปรับตัวสูงขึ้นมาบ้างเล็กน้อย หลังจากที่ลงไปทดสอบบริเวณ 101 dollar index ก็ขึ้นมาที่ระดับ ประมาณ 102.3 ณ ขณะนี้ ทำให้ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงไปเนี่ย ตอนนี้ก็กลับ อ่อนค่าลง จากสัปดาห์ที่แล้วที่แข็งค่าขึ้นเล็กน้อย ตอนนี้เงินบาทอยู่ที่ 34.45 กลับมาอ่อนค่าหลังจากที่ สัปดาห์ที่แล้วลงไปถึง 34.16 ภาพรวมของราคาทองคำในสัปดาห์นี้ ในเชิงเทคนิคหรือ indicator ต่างๆยังไม่มีความชัดเจนของทิศทางมากมายนัก โดยทิศทางยังเป็นลักษณะของ sideway อยู่ในกรอบกว้าง ทองคำจะมีแนวรับสำคัญที่ 1,830 เหรียญ ถ้าหลุดระดับ 1,830 ลงมาก็จะทำให้ ราคาทองคำมีโอกาสกลับมาเป็นทิศทางขาลงได้ ดังนั้น อาทิตย์นี้ก็คงต้องจับตาแล้วครับว่า จะหลุด 1,830 หรือไม่อย่างไรในขณะที่กรอบ แนวต้านด้านบน ก็คือจุดสูงสุดใหม่ที่ ทำไว้ได้ที่ระดับ 1,870 เหรียญ ดังนั้นในสัปดาห์นี้จึงคาดว่า ราคาทองคำน่าจะเคลื่อนในกรอบ แนวรับ 1,830 แนวต้าน 1,870 ถ้าหลุด 1,830 น่าจะเป็นขาลงในระยะยาวต่อไป และมีโอกาสทดสอบ 1,800 เหรียญ ฉะนั้นในทิศทางการลงทุนของไทย จึงยังคงแนะนำว่า จะเป็นการลงทุนในลักษณะกรอบกว้างดังกล่าว ในทิศทางที่ปรับตัว ลงมากๆถ้าไม่หลุด 1,830 ให้เข้าซื้อ หรือขึ้นไปเยอะๆก็ให้ขายลงมา ทำกำไรในกรอบดังกล่าว ในทิศทางไซด์เวย์ จนกว่าจะมีความชัดเจนของทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ซึ่งกรอบใหญ่ๆแน่นอนครับก็ยังเป็นกรอบขาลงอยู่ ดังนั้นในเชิงของการลงทุนก็ ยังเป็นลักษณะ การลงทุนในกรอบกว้าง ก็หวังใจว่านักลงทุนไทย จะลงทุนได้อย่างถูกต้อง กรอบของทองไทยจะมีแนวรับสำคัญที่ระดับ 29,900 ในระยะสั้น และ 20,000 และ 30,400 จะเป็นกรอบแนวต้าน เนื่องจากเงินบาทนั้น ยังมีทิศทางหลักที่มีโอกาสปรับตัวลดลงครับ ครับก็ คาดหวังนะครับว่า นักลงทุนในทองคำของไทยจะลงทุนได้ อย่างถูกต้องถูกทางในระยะกลางและระยะยาว และอย่าลืมนะครับ MTS Gold มีระบบการออมทอง ผ่าน MGB ซึ่งจะเป็นราคาทองคำ ของไทย ผ่านแอปเป๋าตังที่เราเรียกว่า Go Wallet ได้รับความนิยมมากครับ โดยคนเข้า ออมทองตอนนี้มากกว่า 100,000 ราย และก็มีการ ออมในรูปของซองขนาดเล็ก ทั้งรับทั้งส่งและขาย ได้สะดวกและคล่องตัวอย่างมาก ก็ขอให้ท่านนักลงทุนทุกท่าน โชคดีและมีกำไรจากการลงทุนสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริมากนะครับสำหรับมุมมองแนวโน้มทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะครับก็หวังว่าทุกท่านจะนำไปประกอบการตัดสินใจนะครับช่วยท่านตัดสินใจในการลงทุนนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Smart Gold by MTS Gold ได้ในวันจันทร์หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ